ฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์อาทิตย์นี้ พบกับคู่หูดูโอสุดฮอตยุค 90 ลิฟออย มาดูกันว่าลิฟออยลี่จะได้ไปกันคนละกี่ drink
เอาเดี๋ยว
มา
คุณพี่สวัสดีครับ พี่เชิญนั่งครับเชิญนั่ง พี่ลิฟพี่ระวังนะครับ
พี่ลิฟแต่ถ้าพี่ลิฟจะทำงานนี้นะ
เฮ้ย ปาดหน้ายังเห็นเลย
โอ้โห คือลิฟเล่นอย่างนี้กูก็ตายเล่นอย่างนี้กูก็ตาย
นี่ฉันเอง50ดื่มขึ้นห้องคาราโอเกะพร้อมเลย
และงานนี้มีคนเสียอาการ
คุณต้นหอมครับ คุณเจอคุณออยไหวไหมฮะ
เฮ้ยพี่ไปก่อนที่จะเข้ารายการพี่พูดกับพี่ออยว่าไงนะพี่เรียกว่าไง
แบบเฮ้ยทำไมพี่ออยไปหลอก
เดี๋ยวเรียกเขาว่าอะไรนะพี่ออยมึงหน้าแก่กว่าเขานะ
ดูไหม
ดูไหมที่ว่าเขาล่อนแล้วพี่แขน
เต็งครับเวลาดูมันต้องดูใกล้ๆแบบนี้นะ
อาทิตย์ที่ 1 กันยายน 6:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus